หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูเคส sensitive ของประเทศจีนกันดีกว่านะคะ ซึ่งมันก็รามมาถึงความต้องระมัดระวังในวงการบันเทิงด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของจีนกับญี่ปุ่น ซึ่งเขาเคยมีกรณีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเรื่องสงครามนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ประเทศจีนเองพวกเขาก็มีความบาดเจ็บทางจิตใจด้วย แล้วก็คนในรุ่นนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ เหล่าคนดังเองก็ออกมาแชร์นะคะ เรื่องราวของการลืมสงครามกับญี่ปุ่นนั้นอันตราย ซึ่งแปลกลับมาอีกทีหนึ่งก็หมายความว่าลืมไม่ได้เด็ดขาดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่จีนเขามีการรณรงค์อะไรยังไงบ้าง ในวงการบันเทิงของจีนนะคะ โดยบล็อกเกอร์ ไอ ดี นะคะ ที่แอดหวานไปเอาข่าวเขามาเล่านี่ ก็ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลจากคุณเมิ่งเซินนะคะก็เขาบอกว่าตามรายงานข่าวนะคะ การที่ญี่ปุ่นปฏิเสธที่จะถอนคำพูดที่เกี่ยวข้องนะคะ ทำให้เกิดการต่อต้านอย่างรุนแรงจากชาวเน็ตจีนค่ะ ซึ่งคำพูดก็มาจากนะคะ นายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของประเทศจีนนั่นแหละเพื่อนๆเขาพูดนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนว่าภาพยนตร์ญี่ปุ่นหลายเรื่อง แล้วก็การร่วมงานกับศิลปินมากมายนะคะ ถูกยกเลิกไปเลยค่ะ เหล่าชาวแบบคนดังชาวจีนเกือบร้อยคนได้แชร์จุดยืนของตนนะคะ ผ่านทาง ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ ซี ซี ที วี เป็นสื่อของรัฐบาลนะเพื่อนๆ สำหรับนะสำนักข่าว ซี ซี ที วี ก็ระบุว่าเราอะต้องจำไว้เสมอว่าการลืมสงครามกับญี่ปุ่นนั้นอันตรายมาก แล้วก็การที่จะยุยงสงครามนะคะ จะนำไปสู่ความพินาศนั่นก็คือไม่ลืมแต่ก็ไม่ก่อสงครามใหม่นะ แล้วก็ไม่ควรอนุญาตให้ใครท้าทายความสงบเรียบร้อยแล้วก็สันติภาพระหว่างประเทศนะคะ ต่อมานะคะ เหล่าคนดังหลายคนก็ได้แชร์จุดยืนนี้เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะ มีคุณหยางอิงนะคะ ผู้ชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น แล้วก็เลือกที่จะแชร์จุดยืนนี้ทันทีเลยนะคะ ก็หยางอิงก็คือแองเจล่าเบบี้นะเพื่อนๆก็ได้แสดงถึงทัศนคติเชิงบวก แล้วก็นักแสดงลู่หานเอง ซึ่งมักจะถูกพบเห็นเขาชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น ลู่หานนะ <laughs> ลู่หานเองก็รีบออกมาเช่นเดียวกันนะ แชร์จุดยืน เช่นนี้เช่นกันนะคะ เอาล่ะ ก็ถือได้ว่าอยู่เป็น จากนั้นคนดังคนอื่นๆในกลุ่มเดียวกับคุณหยางอิง อย่างเช่นคุณถังเยี่ยนนะคะ คุณทิฟฟานี่ถัง คุณหลิวซือซือ คุณหนีหนีก็ได้ร่วมแชร์ข้อความอย่างกระตือรือร้นเช่นเดียวกันค่ะมีคนดังรวมทั้งหมดนะคะ ประมาณ สองร้อย คนก็เข้าร่วมนะคะ ในการโพสต์ แล้วก็ทุกคนก็ต่างแสดงความคิดเห็นว่าบทเรียนทางประวัติศาสตร์นะไม่อาจลบเลือนได้ แล้วก็เรียกร้องให้ญี่ปุ่นนะตระหนักถึงอันตรายด้วยนะ อย่าทำเป็นลืมสิอะไรเกิดขึ้นมา ในบรรดาโพสต์ที่ถูกแชร์มากที่สุดคือโพสต์ของดาราดาวรุ่งสุดๆ พุ่งสุดเพดานอย่างเสี่ยวจ้าน ลีโออูนะคะ อูเหลย แล้วก็เถียนชีหนิงค่ะ ถูกแชร์เยอะมากรวมถึงของคุณเฉินฮ่าวอี้ แล้วก็หลิวอินหนิงก็โดนแชร์ไปเยอะด้วยนะคะ ทุกคนแสดงจุดยืนหมดนะคะ ซึ่งมักจะถูกกล่าวถึงในโพสต์ยอดนิยมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โพสต์ของศิลปินชื่อดังอย่างคุณหวงเสี่ยวหมิง ตู้เจียงนะคะ กลับไม่ได้รับความสนใจมากนักค่ะ ไม่ค่อยมีการ repost สักเท่าไหร่นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย นอกจากดาราดังระดับ A-list ขึ้นไปแล้วยังมีนักแสดงระดับรองๆลงไปอีกนะคะ แล้วก็รวมถึงนักแสดงจากมินิซีรีส์ก็ร่วมแชร์ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งก็เน้นย้ำถึงสถานการณ์ที่มัน sensitive กับกรณีของญี่ปุ่นนี้มากๆเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นมาคุณเซียวจ้านเองนะคะ เขาเป็นดาราดัง เขาไม่เพียงแต่ repost นี้ด้วยตัวเองของเขาเท่านั้น แต่ว่าสตูดิโอของเขาค่ะ ยังได้ repost อีกสองครั้งซ้ำไปด้วย รวมถึงแถลงการณ์นะคะ ห้ามเด็ดขาด สามครั้งของฝ่ายจีน ซึ่งเรียกร้องให้ญี่ปุ่นชี้แจงด้วยให้ชาวจีนเข้าใจอย่างชัดเจนนะคะ ทำไมไปพูดอย่างนั้นเนาะนี้ศิลปินฮ่องกงนะคะ ที่มีส่วนร่วมอย่างมากในการ repost ก็มีคุณแมนนี่ฟ็อกซ์นะคะ แล้วก็มีวิลเลียมซานวิลเลียมชาน คือคุณเฉินเหวยทิงของพวกเรา มีคุณโจอี้นะคะ โจอี้ยุงนะ แล้วก็โอ้ยชื่อยากมากเลยเพื่อนๆหลายคนหลายคน เอ้ย ชื่อกวางตุ้งนะคะ ออกเสียงไม่ถูกค่ะ จีนกลางก็แอดวานก็จะแย่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าก็มีดาราทางฝั่งฮ่องกงก็ร่วมนะคะ ระบุเรื่องราวของบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรจะถูกลืมเลือน และไม่ควรจะถูกบิดเบือนด้วยนะคะฝั่งไต้หวันล่ะคะ โอ้ ฝั่งไต้หวันนี่จีนก็เคลมว่าไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของเขา ศิลปินไต้หวันนะคะ ที่มาโด่งดังแล้วก็ทำมาหากินในจีนแผ่นดินใหญ่หลายท่านเลยก็แสดงจุดยืนเช่นเดียวกันนะคะ อูเขอชินนะคะ เหยียนเหรินจงเอ้ย แล้วก็หยางจงเหวยก็ repost แล้วก็แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกับเพื่อนๆนักแสดงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวกเขาทำงานแล้วก็หารายได้ในจีนแผ่นดินใหญ่นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องกับการกระทำว่าคำพูดของเขากับการกระทำนั้นก็คือเอ่อเข้าข้างจีนแผ่นดินใหญ่อยู่แล้วนะคะ เอาล่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีดาราที่มีชื่อเสียงแต่ยังไม่เห็นว่าจะมา repost หรือว่าแสดงจุดยืนเนี่ยก็มีหลายคนนะ อย่างน้องโอหยางนานาเองก็โดนจับตามองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีคุณซินดี้นะคะ ซินดี้หวัง แล้วก็มีคุณโจลินชัยเองก็ ก็คือมีคนที่ไม่ ไม่ออกมาแสดงจุดยืนก็โดนชาวเน็ตแบบไปเพ่งเล็งเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนที่โดดเด่นนะคะมากๆเลยคือคุณจางซินวี่เพราะว่าคู่สมรสของเธอนั้นเป็นนายทหารใหญ่เลยนะคะ เธอนั้นได้รีโพสต์ภาพทันทีเช่นกัน แล้วก็ระบุว่าเธอนั้นจะไม่ยอมให้สันติภาพแล้วก็เสถียรภาพของโลกถูกทำลายอีกอย่างแน่นอนนะคะ ในฐานะที่เธอนั้นเป็นคู่สมรสของนายทหารค่ะ ครอบครัวของเธอนั้นอยู่แนวหน้าของสงครามนะคะ และนี่อาจสะท้อนถึงความรู้สึกของผู้ที่เป็นคู่สมรสทหารนะคะ ส่วนใหญ่เลยนั่นเอง ก็เสียงของคุณจางซินวี่ก็ได้รับเขาเรียกว่าความสนใจในวงการบันเทิงมากเลยนะคะ คุณหลี่จือถิงเองนะคะ เป็นเออเขาเรียกว่าคุณหลี่จือถิงเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ เขาเป็นนักการเมืองนะคะ แล้วก็แบบติดต่อกับไทยจีนเนี่ยอยู่เป็นประจำเลย ก็ยืนยันหนักแน่นนะคะ ว่าจะไม่ยอมให้ลัทธิทหารญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งค่ะ แล้วก็บทเรียนจากประวัติศาสตร์ก็ไม่อาจลบเลือนได้นะคะ นอกจากนี้ถ้อยแถลงของมิยาเระแล้วก็ยาโนะโคจิที่ยึดมั่นในหลักการจีนเดียวนะคะ ก็ยังได้รับคำชื่นชมจากสำนักข่าว ซี ซี ที วี ด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยินดีต้อนรับศิลปินญี่ปุ่นด้วยจุดยืนที่ถูกต้องค่ะ ถ้าใคร ถ้าใครเป็นชาวญี่ปุ่นเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นที่เข้าข้างจีนนะคะ สามารถจะมาร่วมงานกับทางฝั่งจีนได้อย่างไม่มีปัญหานะคะสรุปหัวข้อข่าวเขาบอกว่าการยั่วยุของญี่ปุ่นต่อจีนในครั้งนี้ก็ไม่ได้แสดงถึงความเคารพต่อชาวจีนเลย แล้วก็มีลักษณะที่เป็นคำพูดคำกล่าวที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง แล้วก็เชื่อกันว่าด้วยการยกเลิกกิจกรรมทั้งหลายของศิลปิน และการติดต่อทำงานร่วมกันในวงการภาพยนตร์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะคะ อย่างต่อเนื่องอะไรเนี่ยยกเลิกไปเลยค่ะ ยกเลิกไปก่อนนะคะ พอชเอาไว้ เรียกว่าแช่แข็ง frozen ไว้ก่อน รวมถึงการขยายอิทธิพลนะคะก็ความยากลำบากที่ศิลปินญี่ปุ่นต้องเผชิญในจีนนั้นจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเนื้อความข่าวนั่นเองจากจีนโอ้โหเขาทำได้จริงๆนะที่จีนน่ะเขาเคยแบนเขาเคยเอ่อ frozen ทางเกาหลีใต้มาแล้วนะเพื่อนๆก็ปล่อยปล่อยปิดปิดปล่อยปล่อยปิดปิดนะคะ <laughs> เอ้ยจีนนะคะสุดยอดแต่จริงดีนะเพื่อนๆในประเทศไทยเองนะคือประเทศไหนก็ตามควรจะมีคนคลั่งชาติอยู่บ้างอ่ะจริงๆเพราะว่าความเป็นเอกราชความเป็นชาติมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเป็น priority อันดับที่หนึ่งนะเพื่อนๆไม่ว่าใครจะเป็นชาวต่างชาติที่ไหนจะเป็นเพื่อนเราแต่ถ้ามันมาลุกล้ำอธิปไตยปุ๊บนะ priority อันดับที่หนึ่งเราต้องเลือกอธิปไตยนะคะถ้าเราไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอธิปไตยแล้วแย่เพื่อนๆไม่มีอะไรหลงเหลือนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นความคือเหมือนกับแบบมันก็มีสุภาษิตมีอะไรต่างๆนานาเนาะถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงๆก็ต้องยึดหลักเนาะยึดประเทศเอาไว้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อนะคะใน episode ถัดไปหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ